ครับกลับมาพบกับ ATM6Sky นะครับใน episode ที่ 10 นะครับ ใน episode นี้นะครับก็จะมาทำ Auto Crafting นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกด Like Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับจากใน episode ที่แล้วนะครับ ผมได้มีการอัปเดตปรับปรุงอะไรนิดหน่อยครับสำหรับ mob farm นะครับ ก็คือ ผมได้ทำ storage drawer ครับ เก็บของส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะครับทำให้ในกล่อง chest นี่ครับ diamond chest เนี่ยมีช่องว่างเยอะนะครับ ซึ่งก็ผมก็เก็บไปหลายชิ้นเลยนะ หลายๆอย่างไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็น arrow bone rotten flesh string อะไรครับ เป็นต้นนะครับ ก็เก็บไปนะครับ ซึ่งพวก potion ยาเดี๋ยวจะเอาไป generate พลังงานกันนะครับ แล้วก็พวก inferium นะครับในระบบRefine Storage กันที่เราทำกันใน episode ที่แล้วนะครับ ก็เอามาเก็บในระบบนี้ละกันนะครับ ก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ลิงก์ระบบเจ้าตัว Mob Farm กับไอ้เจ้าตัว Refine Storage นะครับ ยังไม่ได้ลิงก์เข้ากัน โอเคนะครับอันนี้ผมลืมปิดก๊อกนะครับ โอเคครับ ก็อันดับที่2ก็ขอนอนก่อนนะครับ <laughs> ขอนอนแป๊บหนึ่งเปิดคลิปมามืดมันมืดพอดีนะครับ โอเค อันนี้เก็บข้าวไปนะครับ ซึ่งฟาร์มข้าวเราก็ยังปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้เล่นขั้นสูงของ mod Botania ครับ แล้วเราก็ยังไม่ได้อะไรกับฟาร์มต้นไม้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ข้างล่างนี้ผมก็มีการจัดการยัดแร่ลงไปพวก drawer ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นมียูเรเนียม มี lapis มี diamond มี emerald มี copper มีอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับ แล้วก็มี drawer นะครับจากข้างบน ผมก็ย้ายลงมาข้างล่างนะครับ ตอนนี้กินพลังงานอยู่ที่ 11 RF 40 ครับเมื่อกี้นะโหเก็บมากมายมหาศาลนะครับ ทั้งแบบเจ้าตัว drawer นะครับ ทั้งระบบในฮาร์ดดิสก์อะแต่กินพลังงานแค่ 11 RF เออเจ๊กอะโอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ <laughs> โอเค ก็มีไอเทมต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถมาดูไอเทมต่างๆได้นะครับ แล้วก็เบื้องหลังผมได้มีการ craft ฝักซอครับ ก็ฝักซอก็เอาไว้ตัดต้นไม้ครับ วิธีการ craft ก็ตามนี้ครับ แล้วก็มี magnet ครับของ Simple Magnet ครับ โอเค วิธีการครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมี drawer key ครับ drawer key ก็ครับอัปเกรด template แล้วมี gold nugget นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว drawer key ครับ มันจะเอาไว้สำหรับ จัดการเข้าเจ้าตัวพวก compacting drawer นะครับ drawer ต่างๆนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะ เราเอาไอเทมออกหมดแล้วอ่ะ บางทีมันอาจจะ sorting ผิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนการล็อก drawer ไม่ให้แบบมันมีการ sorting ที่ผิดประเภทนะครับ โอเคนะครับ ใน episode นี้ที่เราจะบอกว่ามาทำ auto crafting ใช่ไหมเรามาดูครับว่าเราจะใช้ mod อะไรเหรอครับ ผม จะต้องใช้ไอเทมนะครับ ประมาณ เดี๋ยว grid นะครับเราต้องใช้ไอเทมตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า pattern grid นะครับ ก็ ลืมเตรียมนะครับ เดี๋ยวขอเวลาเตรียมสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีครับ โอเคครับ ก็กลับมากันแล้วนะครับ ก็เราจะมาเริ่ม craft ไอ้เจ้าตัว grid ครับปึ๊บ ครับมาครับ อันนี้ ก็ไปเตรียมไอเทมเรียบร้อยครับ ต่อไปครับไอเทมที่ต้องการต่อมาก็คือ pattern ครับ วิธีการ craft pattern ก็ใช้กระจกนะครับ redstone แล้วก็ quartz enrich นะครับนี่เราได้ pattern มาแล้วก็ craft มาหลายๆชิ้นนะครับ มันมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ เพราะว่า งบประมาณหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรเรา เดี๋ยวให้มัน auto craft เองแล้วกันนะครับผมก็มาแปะไว้ข้างๆแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ pattern เข้าไปนะครับ ตรงนี้ ซึ่ง pattern เราจะให้มัน craft อะไรครับเราก็มานั่งคิด เอ๊ะจะให้มัน craft อะไรดีเนาะสมมติแล้วก็เอาล็อกมานะครับ แล้วก็เอามา craft อย่างนี้เราจะได้ เป็น plank นะครับ สามารถเราจะให้มันเอาไปใส่ไว้ตรงไหนล่ะครับ เราจะต้อง craft ไอเทมอีกตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า crafter ครับ crafter นะครับ ก็จะ mod refined storage นะครับ แล้วก็ craft ไปนะครับ โอเค อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ advanced ไม่พอโหต้องไปเผาอีก นี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ เราเอ๊ะเมื่อกี้ผม craft มาไหม เอ๊ะ โยนทิ้งหมดเลยโห แล้วเอ๊ะมันหายไปไหนเนาะมันผมโยนทิ้งนะครับ ก็ระหว่างเราก็มา craft อย่างอื่นแล้วกัน มี construction core ครับ แล้วก็มีอะไร มี destruction core ครับ แล้วก็ craft ไปquartz enrich หมดก็ craft ไปนะครับ โอเคเราก็ได้มาเรียบร้อยครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ craft เข้ามา craft มันออกมาครับ นี่ครับ แล้วเราก็ เอามาแปะครับกับrefined storage ครับหรือระบบเก็บของเรานะครับ แล้วก็ใส่ pattern นะครับ ที่เราทำมาจากไอ้เจ้าตัว pattern grid นะครับ ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วเรามา search คำว่า plank ครับ plank นะครับแบบนั้น ต้อง search คำว่า plank เอ๊ะไม่ขึ้นเหรอ โอกัน เดี๋ยว crafter ตรงนี้ เรา craft ไปปุ๊บ plank เข้าไปครับ แล้วเราก็มา search ครับ plank นะครับอ้าวมันไม่ขึ้นหรอครับ เพราะอะไรครับ มันไม่ขึ้น เพราะว่าผมปิดไอ้นี่ครับ display มันจะมีให้ตั้งค่าว่า display only craft อย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น normal ปกติค่า default จะเป็น normal นะครับ บางทีถ้าแบบเรา search แล้วมันไม่ขึ้นก็ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ว่าdisplay มันเป็นไง เพราะแบบบางทีมันอาจจะเป็น no craftable ก็คือแบบไม่รวมกับไอ้เจ้าตัวระบบการ craft นะครับ โอเค แล้วก็ปรับเป็น normal ครับ ถ้าสมมุติเรามีไอเทมเราอยากบังคับการ craft ให้เรากด control นะครับ แล้วก็กด shift ไม่ใช่ control แล้วก็กดอะไรก็กด control shift นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับขึ้น stat มหาศาลเลยนะครับ โอเค แล้วก็คลิกปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาครับ ให้เราสามารถ craft ได้ สมมติต้องการ 10 ชิ้นอ่ะเราก็ craft ไปปุ๊บ นี่เราก็จะได้มาแล้วครับ 10 ชิ้นนะครับ แต่ทีนี้สังเกตไหมว่า pattern โอ้โหครับเรามีช่องอยู่แค่นี้ แล้วต้อง craft อะไรหลายอันหรือเปล่าเปล่าครับ เราสามารถอัปเกรดมันได้นะครับ ก็คือเราจะเอามา craft อย่างนี้ครับ ก็คือจาก crafter ปกติอัปเกรดด้วย Block of Iron นะครับ แล้วก็ Improve Processor เราจะได้ Iron Crafter ครับจาก mod extra storage ครับนี่แล้วก็สามารถมีช่อง craft เพิ่มมาขึ้นที่สำคัญอีกอย่างนึงคือเพิ่ม speed ให้ด้วยนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นเขียนว่า x 1ก็คือแบบ speed มากกว่าเดิม 1 เท่าครับ โอเค ถามว่ามันมี crafter ที่เร็วแค่นั้นหรือเปล่าเปล่าครับ มันมี crafter ที่เร็วกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือจะเป็นระบบ tier ทองครับอัปเกรดเพิ่มไปให้เป็น tier ทองครับ อันนี้ความเร็วนะครับก็คูณ 5 ครับ แล้วก็สามารถใส่ pattern ได้ถึง 45 pattern ครับแล้วแบบบางคนยังไม่พอไม่จุใจก็ craft เป็น diamond นะครับ ซึ่ง diamond จะต้องการ Withering Processor ครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถ craft ได้ครับ เพราะว่ามันจะต้องการ Nether Star ครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ฆ่า Wither สักตัวนะครับ เรายังไม่ได้ Nether Star นะครับ โอเค แล้วเราก็เอามาแปะข้างล่างแล้วกันนะครับ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ต่อไปครับผมจะให้มัน craft pattern เองอัตโนมัติแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกบางทีเราก็ขี้เกียจมานั่ง craft pattern นะครับ โอเคเราก็ปรับเป็น glass ปกตินะครับ เพราะบางทีเราระบบมันอาจจะเออนิดนึงเราให้ใส่เป็น glass นะครับโอเคก็ craft ไปเป็นปกติครับแล้วก็มาใส่มันครับ แล้วเราก็เอามา search ครับคำว่า pattern นะครับ pattern นะครับ แล้วก็ craft 64ชิ้นอ้าวขาด quartz enrich นะครับ แล้วก็ขาด glass นะครับสักชิ้นหนึ่งก่อนชิ้นหนึ่งก็ยังไม่ได้โอ้โหแล้วต้องเอา sand นะครับ sand ทรายตรงนี้ผมทำ storage over ครับก็สำหรับ gravel sand นะครับ แล้วก็ dust อะไรเงี้ยก็ทำอีก drawer หนึ่งนะ เพื่อจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในระบบของเรานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ craft เป็นในเจ้าตัวชื่อว่า Quartz Enrich นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ Quartz นะครับ แล้วก็ Iron นะครับ Iron นะครับ คนไทยก็จะ Iron นะ คนฝรั่งก็ Iron Iron นะครับ <laughs> โอเค แล้วก็ craft ไปครับ เป็น pattern นะครับ pattern 10 ชิ้นพอไหมไม่พอ เอาสัก4ชิ้น4ชิ้นพอไหม4ชิ้นพอครับ นี่ craft เสร็จแล้วครับ อย่างรวดเร็วครับ แล้วเราต้องการเลยอ่ะสมมติเราต้องการให้มัน craft สั่งให้มัน craft quartz enrich นะครับ เพราะบางทีแบบเราสามารถแบบอะไรอย่างสมมติเราจะ craft อ่ะสมมติผมจะ craft pattern อ่ะ และเราไม่มี quartz enrich อยู่ในระบบ มันสามารถแบบcraft ให้ทีไหมเราสามารถดึงแบบหลายๆ pattern มารวมๆกันก็ได้ครับ นี่แหละเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ระบบ craft ของเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับโอเค นะครับ แต่ทีนี้ บางทีอ่ะสมมติวิธีการ craft pattern อ่ะบางทีผมต้องการ capacity แต่สังเกตไหมว่า เราต้องการเอากระจกมันไปเผาเอ้ยเราต้องเอาทรายมันไปเผาอีก เราทำไงอ่ะพี่ทำไงเราสามารถ auto craft นะครับ กับพวกระบบเผาของระบบปิ้งแร่ระบบทำอะไรก็ได้นะครับ เราสามารถ auto craft ได้นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เราต้อง craft crafter มาอีกนะครับ ซึ่งผมก็จะ craft มานะครับ crafter โอเคไม่ไอเทมไม่พอครับ ซึ่งสมมติอ่ะอันนี้ทิปเทคนิคครับของเวอร์ชัน1.16 ขึ้นไปครับก็คือถ้าสมมติเรามีระบบ craft ของนะครับ และเราสามารถกด control นะครับ แล้วก็กด คลิกนะครับ มันจะเป็นการบอกว่าrequest auto crafting ได้นะครับ มาทำการ request เองอัตโนมัตินะครับทำให้เราไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งเสียเวลามา เอ้ไอเทมนี้นะมันชื่อว่านี้นี่นี่เราต้องมา search นะครับ เราสามารถกด control นะครับ แล้วก็กดคลิกให้ สั่งบังคับ craft ได้นะครับนี่ นะครับโอเค ต่อไปครับเราต้องการadvanced processor ครับแล้วก็เป็น basic processor ครับ แล้วก็ craft ไปครับ แล้วเราก็เอามาเผาครับ thank you thank you นะครับ โอเค เอาเผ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 าเร็ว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  อ่ะอีกต่ออีกนะครับ เอาไม่มั่นใจว่าเรามี basic หรือเปล่ามี basic อยู่ ครับ ปึ๊บครับไปป๊าบได้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ ผมขอจิก redstone furnace ไปก่อนแล้วกันนะครับ เอามาวางไว้ข้างล่างนะครับ ผมก็จะเอามา แปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอา crafter ครับ แปะไว้ข้างบนนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับก็คือเป็นการ บังคับให้เจ้าตัว redstone furnace เอามา craft นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถ export ของเข้าไปอยู่ใน chest ไปอยู่ในระบบต่างๆ ก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็จะ config มาให้ว่าข้างบนรับไอเทมนะครับ แล้วก็ ข้างซ้าย ปล่อยไอเทมนะครับ ซึ่ง คือไอ้เจ้าตัว crafter อ่ะมันไม่สามารถ ปล่อยมันปล่อยออกมาได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถเอาเข้าระบบไปได้นะครับทำให้เราจะต้องไป craft item อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า importer ครับ importer ครับของ mod Refined Storage นะมันจะทำการดึงไอเทมเข้าระบบนะครับ ซึ่งเราต้องหาวิธีการแปะซิเอ๊จะแปะไงดีเนาะผมแปะข้างหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกไอ้ตรงนี้มันคือท่อของ mod Refined Storage อย่างเงี้ยมันไม่สามารถแปะได้นะเพราะว่าตรงอีกทางซ้ายมันก็มีexternal storage อยู่แล้วนะครับ มันไม่สามารถแบบแปะด้วยกันได้นะครับทำให้ผมจะต้องไปหาเคเบิลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มาแปะข้างหลังนะครับ เข้าระบบนะครับ นี่แล้วข้างหลังนะครับ ผมก็config ว่าข้างหลังให้เป็นexport item นะครับ อยู่ในส่วนของ mod thermal series ครับ โอเค แล้วลองมาดูสิครับ เอ้ย เรายังไม่ได้สอนมันนะครับ เราต้อง teach คอมพิวเตอร์นะครับว่า เฮ้ย คอมพิวเตอร์จะต้องทำแบบนี้เป็นทำเป็นแบบนี้เป็นนะครับ เริ่มเรียนรู้แล้วนี่ครับ ก็คือสั่งวิธีการก็คือผมจะทำการนี่ครับ มาถึงหน้านี้ครับ แล้วก็กดบวกครับปุ๊บ มันก็จะมาถึงหน้านี้ครับ ก็คือหน้า processing แต่ทีนี้ผมมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ก็คือเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ แล้วกด alternative ครับ ก็คือบางทีสมมติเรามีไม่ใช่มีแค่ sand อย่างเดียวอะบางทีเราไม่มี sand แบบอยู่ในโลก Minecraft ปกติ เรามี red sand อะทำไงเนี่ย หรือบางทีเรามีอาจจะมีเป็นsand อย่างอื่นอะหรือว่าเป็นไอเทมอย่างอื่น หรือว่าเป็นแร่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน หรืออีก mod หนึ่งเนี่ยทำไงเราก็มากดตรงนี้ครับแล้วเลือกได้ว่าเอ๊ะเราจะให้แบบไหนดีสมมติผมเลือกให้ว่าจะต้องเป็น Minecraft Sand แบบนี้ทั้งสองอย่างก็ได้นะ ไม่ว่าจะ sand ธรรมดาหรือ red sand ก็ใช้งานได้ก็กด apply มันไป แล้วกด set นะครับ เมื่อเราcreate pattern มาครับ มันสังเกตครับบรรทัดก่อนบรรทัดที่3นะครับนับจากล่างครับ มันจะเขียนว่า use item from Minecraft for sand นะครับ ก็คือใช้ไอเทมอะไรก็ได้ที่มันมีแท็กคำว่า sand ที่เป็น Minecraft sand ใช้ไปเลยครับ มันจะได้กระจกอันนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็เอา pattern นี้มาใส่ในcrafter ที่ติดกับ redstone furnace นะครับ นี่ แล้วเราลองมาสั่งให้มัน craft pattern ดูครับ ปิ้งนะครับอ้าว sand ไม่ทรายไม่พอ <laughs> เดี๋ยวผมไปเอาทรายมาก่อนนะครับ โอเค เอาทรายมาให้หมด แล้วก็ craft pattern ใหม่ครับ นี่เห็นไหมมันก็สามารถดึง sand นะครับ เอาไปจัดการนะครับ crafting ได้นะมันก็คือ to craft 176 นะครับ ที่มีอยู่ทั้งหมด 16 นะครับ มันจะบอกด้วยนี่ แล้วเราลองมาดูข้างล่างนะครับ นี่เห็นไหมมันจะค่อยๆดำเนินการเผาไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ แล้วพลังงานก็ค่อยๆลดลงนะ เพราะว่าอันนี้ 40 RF per tick มันจะได้ 70 แต่อันนี้มันใช้ไปถึง 57 RF per tick นะครับทำให้ในอนาคตนะครับ ผมว่าเราจะต้องอัปเกรดเจ้าตัว Thermo Generator แน่นอนครับ เอางี้ผมทำในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึก Auto Craft ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมจะ มาอัปเกรดไอ้เจ้าตัวThermo Generator ให้เป็น tier hard เล่นนะครับ ซึ่งมันมาจาก mod Power ครับ Power นะครับ แล้วก็มา search คำว่า Power ครับ แล้วเราต้องทำไอเทมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าRod ครับ Energizing Rod นะครับ นี่ก็ craft ไปนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้พวก capacitor ต่างๆนะครับ โอเค craft มาหลายๆชิ้นเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้อง craft หลายรอบนะครับ นี่แล้วก็ทำcasing อันนี้ นะครับ เป็นแนวนอนด้วย แนวนอนได้มานะครับ แล้วก็เป็น dielectric casing นะครับ แล้วก็ทำครับมันไปครับ มันบอกมันต้องการอะไรบ้างก็ต้องทำมันไปครับนี่ แล้วเราก็ได้มาครับเป็น energizing rod นะครับ แล้วก็มาแปะไว้นะครับ นี่แล้วใช่ไหมครับไอ้เจ้าตัวนี้มันก็มีพลังงานนะครับแถบอยู่ตรงไอ้ตรงเนี้ยตรง แถบตรงประมาณเนี้ยมันจะเขียนว่า storage พลังงานเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างนึงที่เราต้องการก็คือ มันชื่อว่าอะไรอ่ะ มีชื่อว่า op ปะ op นี่ครับ energizing ops นะครับ นี่แล้วก็ craft ไปครับ สังเกตไหมว่าเราสามารถกด control แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อบังคับในการ craft เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่มีไอเทมนั้นอยู่ในระบบเราก็ได้นะครับ เราก็สามารถบังคับมัน craft ได้ แต่ข้อเสียของระบบการ craft บังคับ craft ก็คือ ถ้าสมมติมันมีการ process ไอเทมอย่างอื่นอยู่ มันก็จะทำการ process ไอเทมนั้นนะที่ก่อนหน้านั้นให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วถึงมา process ให้เรานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต้อง รอเนาะน่าจะต้องรอ อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนครับ ลืมRefine Storage กลับมาคั่นรายการด้วย Refine Storage นิดนึงนะครับ ก็คือ เราจะทำไอเทมอีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Crafting นะครับMonitor ครับเราจะ craft ไอเทมตัวนี้ครับ Crafting Monitor ซึ่งต้องการ sand อีกแล้ว โอ้โห แล้ว sand ก็ยังเผาไม่เสร็จ ยืม craft เตาเผาปกติแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึก sand ทรายมันเผาไม่ทันนะครับ โอเค ผมเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะครับแปะท็อตด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ม็อบมันเกิดนะครับ โอเค แล้วก็เอา เข้าไปครับ sand มา sand มา sand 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 โยนทิ้งอีกวะ นี่แล้วก็ใส่มาเข้าไปครับ แล้วก็เผามันไป แล้วต่อไปมันก็ต้องการอะไรกับมี Quartz Enrich นะครับโอเค Quartz Enrich แล้วก็ craft ไปนะครับ แล้วต้องการอะไรกับมี pattern นะครับ pattern crafting monitor ต้องการ pattern เด้อ ไม่รู้อ่ะได้กระจกมาหนึ่งชิ้นน่าเศร้ามากนะครับ เพราะว่า เตาเผามันเผานานนะครับ ทำ machine casing ระหว่างรอแล้วกัน นะครับ แล้วก็ ทำอะไรกัน อ๋อ sand คือแน่นอนว่าตอนเนี้ยเรายังไม่สามารถเผาทรายได้นะเพราะว่า pattern มันก็ใช้ การเผาค่อนข้าง ทรายค่อนข้างเยอะนะครับ เราได้กระจกมาแล้วนะครับ ราคาเล็กคา import processor อีกเราเอาไปเผาอีก ก็เอาไปเผากับตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว episode หน้าก็น่าจะดีกว่านี้ครับไม่ต้องมานั่ง ค่อยๆเผาทีละชิ้นทีละชิ้นอย่าง slow life นะครับโอ้โห เร็วๆเร็วๆเร็วๆสู้เขาไอ้สีเหลืองไอ้สู้เขาไอ้ furnace โอเคได้เรียบร้อย <laughs> อยากจะดูบอล โอเคแล้วก็มาแปะตรงนี้ครับแล้วสามารถดูได้ครับว่าแบบมันมีการ craft อะไรอยู่นะครับ โอ้พอแปะเสร็จปุ๊บพลังงานหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ทุบออกแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้พลังงานเราหมดเกลี้ยงแล้วนะครับมันใช้70 65 per tick อะเรามาแปะตรงนี้ก่อนตอนนี้พลังงานเราเกลี้ยงแล้วเรา cancel นี่ครับมันจะขึ้นว่าเอ๊ะมันกำลังรออะไรอยู่นะครับเรากด cancel all cancel all ไปก่อนก็คือยกเลิกทั้งหมดไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้พลังงานเราไม่พอครับโลกเราไฟกำลังจะดับนะครับแต่ว่าเราก็ทุบไอ้เจ้าตัวนั้นออกนะครับเพื่อ มันก็ค่อยๆชาร์จพลังงานขึ้นมาครับอย่างต่ำเตี้ยเลียดินนะครับ โอเคเรามาจัดการกับจับตัวออฟก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ ไม่ให้พลังงานนะครับ หมดนะครับ ตอนนี้น่าเศร้ามากพลังงานจะหมดแล้ว โอเคนี่ครับเราได้ Energizing Orbs นะครับแล้วก็มาแปะไว้ใกล้ๆมันนะครับกับ Energizing Rod นะครับ โอเคแล้วเราก็มา craft item อีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า อะไรอ่ะ นี่ครับ Energizing Steel ครับซึ่ง Energizing Steel ครับมันจะต้องใช้ Iron กับ Gold ครับแล้วก็เอามา Iron นะครับ Iron น่ารักมาก13ชิ้น แล้วก็น่าจะ craft พอแล้วเนาะ รอไปครับนี่ครับมันก็จะค่อยๆส่งพลังงานมาครับซึ่งเนี่ยไอ B starter มันส่งพลังงานได้10 RF per tick ช้ามากๆนะครับ โอเคเรามาดูนะครับว่าเรามีโบอยู่นะครับนี่เราจะเป็นแหล่ง iron ชั้นดีเลยนะครับ อันนี้เราก็เปิดท่อน้ำนะเพราะว่าบางทีเราไม่อยากให้มัน เลเวลมันสูญเปล่าครับในอุตส่าห์เก็บมาแล้วก็ เติมเข้าตัวเราก่อนแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้แท้งเรามันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ crossbow ไปนะครับ โอเคตอนนี้เหล็กเรามีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับเราก็กดออกมาเหล็กเราเขียบเขี้ยมมากเลยนะ โอเคเราได้เหล็กมาแล้วครับตอนนี้เอาเสร็จยัง97 99เย้เรียบร้อยครับอีกนะครับ แล้วเราก็มาจัดการครับกับ thermo เป็น Harden นะครับ Thermo Generator เป็น Harden นะครับ ซึ่งมันต้องการไอเทมอีกเยอะมากๆเลยเหรอ มันใช้เยอะมากเลยนะเนี่ย สองอะ รอไป อันนี้เท่าไหร่36อัปเกรดท่อนี้ดีกว่านะครับ มันจะได้เร็วขึ้น เป็น ขั้น จาก basic ครับ ให้เราเป็นจาก starter ให้เป็น basic ครับ ก็ต้องการนี้อีกจึงก็ต้องการ iron อีก โอ้โห iron นี่เผาผลาญพลังงานเหล็กเรามากเลยนะ เอาทั้งแนวนอนไปก่อน นะครับ คือแนวตั้งกับแนวนอนไอ้สองไอ้ dielectric rod เราสามารถแบบเอามา craft เพื่อให้แบบมันสลับฝั่งกันได้นะโอเค ต่อไปแล้วก็การควอตนะครับควอตแล้วก็ครับควอตมาควอตนะครับ ดึงๆนะครับแล้วก็ควอตมานะครับ แล้วก็มา craft นะครับ แล้วก็เอามาวางปุ๊บนะครับ เราจะได้เป็น basic ครับเทียบ basic นะครับ สามารถส่งพลังงานได้ถึง 50 RF per tick นะครับ งานนี้มันก็จะ craft ได้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นเร็วเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ craft ไอ้เจ้าตัวHarden นะครับ ซึ่ง Harden เราก็จะต้องเอา Dielectric Casing นะครับ ซึ่งต้องการ iron อีกแล้ว โอ้ย iron หมดโลกอันนี้5 ingot กดออกมาก่อนแล้วกัน ตอนนี้ iron เราหมดโลกแล้ว ใช่ไหม iron เราหมดโลกแล้วอ่ะ ไม่มี iron เหลือแล้วอ่ะ เหลือแต่ iron chunk ที่ยังไม่ได้จัดการอ่ะ โอเคเรามาจัดการรอแล้วกัน รู้สึก iron ตอนนี้เราหมดเรื่องแล้วอ่ะ น่าเศร้ามากๆเลยอันนี้ปิดไปครับ เราเปลี่ยนมาให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ จะร้องไห้แล้วเราจะหมดแล้วเราจะหมดโลกแล้วอ่ะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราตัดกลับมาอีกทีก็แล้วกันนะครับ ตอนที่เราจะ craft เสร็จนะครับ โอเคครับ เราก็กลับมาครับ แล้วก็เอาไอ้เจ้าตัว เอาไอ้เจ้าตัวนี้ นะครับ ก็คือ Thermo Generator ตัวนี้นะครับ ผมขอเอาไปอัปเกรดนะครับ ให้เป็น TR Harden นะครับ นี่ แล้วก็มาแปะที่เดิมนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถสร้างพลังงานได้ครับจาก ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ70 RF per tick นะครับ เป็น 180 RF per tick นะครับ แต่ทีนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับข้างล่างนะครับ คือตอนนี้ผมจะบอกก่อน ตอนนี้ผมใช้ลาวาครับผมจะเปลี่ยนเป็นไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Blazing Crystal ครับ ซึ่ง Blazing Crystal นะครับ จะต้องใช้ Blazing Crystal นะครับ โอเค ต้องใช้นี่ครับนี่ Blazing ไอ้ Blaze Powder 4 ชิ้นนะครับถ้าเป็น Blaze Powder นะครับ ถ้าเป็น Blaze Rod เราก็ใช้แท่งเดียวนะครับ แต่พลังงานมันก็ต่างกันอยู่แต่เราก็ไม่เป็นไร เราก็พอมีพลังงานเยอะอยู่แล้วก็ใส่เข้าไปครับ มันก็ต้องใช้พลังงานถึง 10,000 ใช่ปะ100,000เลยไม่ใช่10,000 120,000นะครับ 4,000 10,000ไม่ใช่120,000นะครับFE ก็คือ Flux Energy ครับเป็นหน่วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดกลับมาตอนที่ เรา จะได้ครับ Blazing Crystal แล้วนะครับ โอ้ไม่นะโอ้99 100%เรียบร้อยครับนี่เราได้ Blazing Crystal มาแล้วนะครับแล้วเราก็เอามา craft รวมกันนะครับเราจะได้ Block of Blazing Crystal นะครับนี่แล้วเราก็เอามาเปลี่ยนแทนแล้วไอ้เจ้าตัวลาวาครับโอเคเอา bucket มาก่อน นะครับ ดึง bucket ออกนะครับแล้วเปลี่ยนเป็น Block of Blazing Crystal นะครับสังเกตเมื่อตอนผมจำได้ไหมเดี๋ยวผมไปให้ดูกลับแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้นะครับมันได้เลาะพลังงานนะครับนี่ EF อ่ะ EF อ่ะมันอยู่ที่180 EF per tick นะครับ per tick นะครับสำหรับ แบบ Harden นะครับซึ่งถ้าผมเปลี่ยนเป็น Blazing Crystal นะครับแล้วผมแปะใหม่ครับมันได้ถึง504 RF เลย นะครับซึ่ง สังเกตไหมครับว่าจากประมาณเท่าไหร่100เนาะ อันนี้เป็น 280% เลยนะครับนี่จะได้พลังงานเพิ่มมากขึ้นทำให้ไปหล่อเลี้ยงไอ้เจ้าตัว Energizing Rod นะครับ Harden นะครับเบื้องหลังเมื่อกี้ผมก็ไปทำ Harden นะเพราะว่าถ้าเป็น starter รู้สึกมันจะจ่ายช้าไปนะครับอันนี้ผมก็ทำเป็น Harden นะครับ และลองคิดสิครับถ้าผมเปลี่ยนไอ้จากไอ้ข้างล่างไอ้เจ้าตัวเนี้ยผมใช้เป็นแบบลาวาถ้าผมเปลี่ยนจากBlazing ลาวาให้เป็น Blazing Crystal อ่ะคิดสภาพดูว่าเราจะได้พลังงานมากขนาดไหนโอ้โหเป็นน่า จะได้สักประมาณ 400-500 เลยอ่ะโอเคงั้นสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้